เป็ดลงย่างแล้วครับที่
ยังนี่เนี่ย ลุกอยู่นี่
นี่ครับเครื่องแน่นๆนี่กันครับย่างเป็ดกันเลยครับ
อ๋อเหนียวจุ่มๆอยู่
ย่างเป็ดใส่ปลาแดกครับ เป็นเมนูแนะนำช่วงสงกรานต์ครับ จัดตามเลยครับแซ่บแน่นอนทั้งกันไก่ทั้งย่างเป็ด
ชอบมากครับ
เดี๋ยวแล้วครับทางคุณซิมกันหลายคนเหมือนไม่ มาแซ่บนี่ยังสิว่างเลยนะครับ ปรุงแล้วปรุงแล้ว มาแล้วครับ
แจ็คครับผมเอาเมนูนี้ไปออนรายการเชฟกระทะเหล็กไปเลย
พี่ว่าเหรอพี่ว่าเหรอเจ๊
โอ้คอละเพ
สุดยอดครับ
ตักไว้
ตักเลยครับตักเลย
กินใกล้ๆแล้วก็เมื่อได้ดิพอเมื่อได้ดิ
อันนี้ใส่เป็ดครับอันนี้ใส่เป็ด
โอ้ย
ครับเสร็จเรียบร้อยครับบรรยากาศชิมกันไก่เสร็จก่อนครับ นี่นะครับต้องนั่งกินห้อมกันนั่นสิครับแซ่บ
ผมมาหมดนะครับเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจับมาก
ครับข้าวเหนียวอ่อนๆแล้วพริกอ่อน
แซ่บมากครับโอ้ยัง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 
ยัง
หัวได้เลย
ทางนี้เนี่ยชิมกันเลย
แซ่บมากครับพอแล้วตอนนั้นตอนนั้นพอแล้วตอนนั้น
โอ้ยืนยันได้เลยครับนั่น
หิวข้าวแห้ง
หิวเขา
สุดยอด
เออแซ่บมากครับ
ครับผม แซ่บเลยดูดนิ้วบ้างแล้วเมื่อกี้นี่
ต้องใส่มือ
แฮมแฮมแฮมยังยัง
ฮะไม่ได้บ่
เอาแม่เอาแม่ มันห่อนเลย
โอ้
เดี๋ยวน้องโอ๊คก่อน
น้ำอาบน้ำใหม่เนาะ
การห่อน การห่อน
กินแล้วหน่อยมันจะแซ่บ งานขึ้นเสียงงานขึ้นมันยังบ่ห่อนงานขึ้นไปจังซี่เฮา
เดี๋ยวผมซิมครับที่นี่
สุดยอดเลย
กันไก่สูตรผู้ไทยครับ แบบมันเย็นก่อนหน่อยก่อน โอ้ยมันห่อนเลยเฮ้ยมันแบบ
ว่ามันกัดไก่บ่แม่นตัวนี้กัดเครื่องตัวนี้
นี่นะ
นี่แหละมันแสบเครื่องเยอะ
มันหอมไหม
ที่เป็นผู้เดินขึ้นเอ้กันกันกันไงผู้เดิน
เรื่องแรกเนี่ยเนาะ
ๆเยี่ยมมากเลยครับแสบเลยครับน้องเขาเฮ็ดสุดยอด
เอาไปได้เห็นตอนไงแซ่บมาก
มือกลางก็ กลับมาครับผม
เอาไปปุ้ยอะเกี้ย
แล้วแล้วของเหนียวมันห่อนครับ
ไอ้ควายว่า
แต่มันห่อนแต่มันแสบอยู่ดีครับ
เสียดายอยู่ครับคนตายไปไม่ได้กินครับ
หวายกับก้อนที่สุด
มันแสบด้วยอัน
หวายกับก้อนที่หรอวะ
เอาจริงป่ะ
มาหวานคือย่างไก่เลยอะ มามา
เรื่องเรื่องเรื่อง
รู้ว่า
จะเมาอยู่ครับร้อนอยู่
เอามาเลย
ครับครับ
การกิน
เรื่องมันเสียบ
ยอดยอด เนื้อกันยำ
มึงเศร้าหรือเปล่าเนี่ยเราเสีย
กินน้ำเราพูดเศร้าเนาะไม่เศร้าเลย
นี่
ตั้งยกป่ะ
โอ้ยสิเบิร์ดก้อนมูครับฟังนี่
แซ่บมากครับ
โอ้แต่มันคือหอมก็มีกะทินะมันเนี่ยแซ่บดีครับ
สูตร Luk Esan ครับผม
แซ่บแซ่บแซ่บยอมรับครับ
เดี๋ยวผมเห็นรายการได้ไหมผมผมเห็นรายการ
จัดจัดจัด ครับต้องสดครับพี่สดเลย
ของแท้ได้
มันเย็นก่อนมันเย็นสดคำใหญ่กว่านี้เบิ่งครับ คนชุยๆครับ
ชิวชิว
ลองเฮ็ดแซ่บไปดีครับ
แก่น ยงยงยงกูเนี่ย
ยอดครับ
ห้อนครับอากาศก็ห้อนเขาก็ห้อนนักกีก็ห้อนครับแซ่บร้ายครับ
สุดยอดครับเดี๋ยวชิมไปเรื่อยๆครับผม ขนาดใกล้ตลาดครับทั้งแซ่บเนี่ย ใกล้บ้านเขาหอม สุดยอดครับ เบรกมาอยู่เบรกมาอยู่ ครับเครื่องสดๆมันจะแซ่บมันหอม รสชาติกับลงโตเป๊ะบ่มีเค็มบ่มีหวานครับพอดีกลมกล่อม ครับมาก เอาละไปที่นี่
อ้าว
<laughs>
ใส่เค้ก
เราสองคนอยู่บ่ปากได้อยู่นี่
เชฟครับเชฟ
ว่าแล้วกับเมื่อ
นิ่งแต่ยิ่งใหญ่
นี่ครับที่เด็ด
ของแท้ครับของแท้
ย่างเป็ดเป็นปลาแดกครับ ยังยังยัง
ยังย่างเป็ดเด้ยังไม่ได้ซิมย่างเป็ด
ตารถ
น้องก็ใหญ่อะ
แน่
ชิมอย่างเป็ดก้อนทำอิ่มโอเค
ยอดครับ
จะมาก
จำมาก
นี่
เตรียมอวยกันแล้วครับจุดนี้ได้ที่แล้ว มันเป็นหน่อยครับนี่หมอบางไงเต็มเลย ชิมไปเรื่อยๆครับชิมเป็นกับแกมไปเรื่อย
สองสามสี่คน
ๆโอ้ยบักหลายเลยเต็มหม้อแล้ว
สี่โคม
แล้วก็น้อง
สองสี่น้องอีสอง
สาม
น้องสาม
น้องน้องเกาน้องน้องใหญ่
คงคงสี่บ่หรือคงสาม คงสี่
โคสี่
ตุนแบบใส่เครื่อง หลายๆเลยครับเปื่อยๆครับมันได้แซ่บครับ เขามันเขารสชาติ
คุณจะคิดครับ
แต่คิดเผื่อ
นุ่ม บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวมันแซ่บครับมือ
มันดีน้ำตาลตาบอด
ครับเมนูกับแกล้มกันเทพเขาล้างอย่างไปด้วย
บอกแล้วเอาตอนน้อย
อ่า
ๆโอ้มีนักร้องเหรอวะ
<laughs> มีนักร้องมาแล้วครับที่นี่
ไม่หรอคอมาหรอ
นี่ต้องมีปั่นเขาน้ำมันแซ่บ
ต้องมีพัดลมน้ำแซ่บ
เฮียแตกเฮียแตนครับอยู่นี่ สุดยอดครับกันไกลสู่ประเทศแซ่บมาก นี่ครับกินให้มันสุกเร็วขึ้นครับ <laughs> วันยังดอน น้องเขาหิวแล้วอยู่นี่ <laughs> ใส่กันนะหนังก็ซิมกันนะ นี่ครับ ซิมเบิ้งว่า น้ำหมักมันจะแซ่บขนาดไหนครับ หนังมันครับ
ที่ขายไม่ให้ขาย
หอมหอมน้ำมันเป็ดแซ่บมากครับผม
สุดยอดเลยเป็ด เนี่ย
สวย
มีทองจะให้เจ้าแต่ง ครั้นเมื่อถึงยามแลงจะพาน้องแต่งตัวเดิน เลิศก็จริงนะน้อง ใครมองก็งามสมคิ้วต่อก็จันแขนคอของหางตาแม่คงเหมือนจะบาดใจชา อยากรู้ว่าเจ้าอยู่สายผู้ใดก็เป็นคู่ซ้อนแม้นยามนอนก็มีใครกอดสองแขนของไอ้สิกอดกอดไว้บ่ให้ใครมาต่อ มองลายจะเป็นแก้มนางมองกว่าผู้สาวเดิมหากได้ตัวน้องมาประคองสักคืนเงินแสนเงินหมื่นก็บ่ได้เป็นตา
เดี๋ยวเบียดลิ้นธรรมดาได้ปะไม่ต้องลิ้นเดียวแผ่น
ลองบินเป็นลำวง
ลำวงเลย
น้ำกอง
ไปน้ำกองเลยมันมันมันเต็มที่เขาเลย
สุดยอดนะครับ โอ้ธรรมดาครับผม
ไอ้หมออันบัตรเจ้าลงมาสุดท้ายเจ้าลองขึ้นเสียงสูงเลยวะ
มันแซงกันมือ
เออวักแสดงเลย
เอาเอาเอาลงท่องมาเลยปะ
มันเต็มที่เขา
ยังบ่เลิกกันครับอยู่นี่ยังลอก ย่างเป็ดใส่ ปลาแดกอยู่ครับโชว์นะ เปิดโชว์นะ หอมไปหอดผลเลยครับ พริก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 เบิ้งลาย
พริกแล้วมึงอยากเจ๊กพริกเหรอ
พริกอีกเบิ้งข้าวเดียว ลายนี่สวยบ่
จุกคลมลงนี่ บ่ซึมเขานี่นั่นบ่นี่บ่นัวแล้วนี่
ชิมกันแล้วครับชิมกันหลายคำแล้วตอนนี้ที่เด็ด
ย่
างเป็ดครับบอกเลยว่าเนื้อมันที่หอมมันสุดยอดเลยเนื้อเป็ดนี่แล้วก็มักได้ลงตูเลยครับ
มาแบบนี้ ไหนแม่เราองค์ขึ้นละเอาหกร้อยหรอ
นั่นอยู่สงกรานต์เลยสเล่นสุดอ่ะ
เอามีดแน่ไปสั่น มีดเล็กไหม
การแล้วจะไปสมัคร
สับเบิ้งเลยแฮมเทมสุกเบิดเออเอาเลย
ไปครับ
หมดแล้วเป็น
แน่เอาเลยสุกเบิดเท่ากับเอาเฮ้ยนี่แหละ
การแล้วจะยื่นไปสมัคร
มันสีวิผ่าน
สับเบิ้งเลย
เบื้องสามมือเบื้องสามมือการกินสิบสามสิบสี่สิบห้า
สับเบิ้ง
แซ่บเชื่อว่าเอามาคลุกแซ่บ
น้ำมันน้ำมัน
สุกสุกสุกจัดเลยสัสับเลย ครับ
จานได้ไหมห้อง
รอครับประเทศนี้น้ำจิ้มก็ต้องครับ
ของฝากมากคงมากไก่
เอาเข้าอีกข้าวกินลงไปกินแนะนำครับนี่ใส่เป็ด
เมื่อเดียวยางแล้วกันแล้วตัวนี้
นั่นแหละครับ
มันหรอเดี๋ยวสิรับตัวนะ
อันนี้ไอพ่อก็ได้ครับชิ้นนั้น
จะไปใช้ใส่จะนี่แหละมันซุกก่อน
ครับครับ
เพราะว่ากัน เดือดเตรียมท่านไว้ไง
ครับผม
เรียนดีแท้ ว่าไปหาแนวใช่ไหม
หอมครับ
จานหนึ่งนี่ว่าอะไร
สุดยอดครับดนตรีก็ม่วนมากเลยครับ
ล้างเลย
นี่ครับ
ซื้อได้รับซื้อ
ขอบคุณ Luk Esan ครับวันนี้ เฮ็ดแซ่บมากเลยซิมเบิ่งเลยครับ อ่า โอ้นักร้องนี่เอง
ให้หนาวใจ ใครเล่านะ
รางวัลรางวัล
สุดยอด ครับเดี๋ยวขอชิมก่อนครับ ฮอนๆ มามาอย่าขอมา นี่ครับย่างเป็ดหมักสูตรแฮมครับ ใส่ปลาแดก แต่บอกเลยว่าแซ่บมากผมมีกินปลาแดกครับมันสินัวไปเลย แซ่บมากครับผม เนี่ยมันจะมีรสชาติของมันสุดยอดเป็ด ว่ากันไกลเบิร์ดเหรอครับ มาครับผมมามา สุดยอด
เอามาไหมเอามาไหม
แซ่บมาก
แซ่บมากครับ
สุดยอด
มาไหมคุณ
อืมไหนฮ้อนๆเย็นก่อน มามาเนี่ยขอมาเนี่ยขอมา
เลยจะเจ๊
นี่นะครับที่เด็ดต้องแบบนี้ครับแซ่บเหนียวข้าวเหนียวนอนสุดยอด
เอามือตัว
ครับจิ้มดูแห้งหอม สุดยอดครับย่างเป็ด บอกเขาครับเป็ดมันถึงไม่กินเฉพาะตัวมัน แซ่บ
ระหว่างผู้หญิงกับเป็ดอะไรข้าวครับ แจ็ค แจ็ค
เอาละแซ่บ
อะไรครับ
ผู้หญิงผู้หญิงกับเป็ดอะไรครับ
เป็ดครับ
ว่ามึงยิ่งกว่าเข้า
เด็กมาไปดาการ
เอาเดี๋ยวก็พากันไป
ครับ โอ้ยปมาเที่ยวครับไอ้ พักผ่อน จับมาครับเออยัง
ยังยังชิมก่อนอุ้ยเขาเนื้อเขายังเหลือครับ เบิร์ดติ๊บเหรอบัดนี้
เขามึงเงินเนื้อ
ครับ นี่บางทีมันน้ำแหมแห้งแสบครับบอกเลยมันจะหอม
ตอนใหญ่พวดได้ไหม
มันก็แสบเพื่อเราน่ะ อย่างนี้คนดู เออ
แซ่บมากครับ อืมงานงานนะ
จะมาครับ
แล้วเขา
เอาไม่แหมเลยกินเต็ม
สุดยอด
แค่นี้มาต้มมามาละไม่บอกว่าแต่ก่อน
เรามาอยู่บ้านเนี่ยเออส่งก็มาอยู่บ้านอยู่
ตัวก็มาพัก
ตามด้วยข้าวเหนียวครับ กรอบมาก น้องเขายืนยัน ไปซอฟนั่นเยอะ
เดี๋ยวผม
เอาเหรอ
มันเป็นมันเป็นสูตร
ต้องการพี่ใหญ่
แซ่บมากครับ
ยังยังยัง
หันหนามาทั้งกล่องเลยเหรอแซ่บมากอ่ะ มา
เอ๊ะ ไหน
เอาคือเอาคือ
การันตีแล้วการันตี
เออ
การันตีความเลย
สุกกันแล้ว
บอกเลยว่าแซ่บดีแซ่บดียอมรับใจกันสูตรนี้ครับลองเบิ่งเลยครับเด้อ
โอ้ยตุ๊ด
มันต้องแหมแหมมันแซ่บ
ขอสุดได้
ไปบอกว่าตอนน้อย
ร้านเจซ่าครับสุดยอด คลิปแล้วคลิปอีกครับ
ๆตอนน้อยๆดิ
นี่แหละยังได้กินโดนยังไม่หนีปลากันไหม
จะมาครับ
สุดยอด
เกียร์เอาซึ่งไม่พออิ่มแล้วไม่เกียร์
เราเป็นคนพ่อกันปากเลย
เอ๊บเอ๊บ
ยังเลยวะ
นี่จังหวะนี่
อ่า
เอายก เอออ้าว
สุดยอดเพลงนี้
กูแค่ได้อย่างแย่ยานว่ะ
มาเด้อมาเด้อดิ
เออนั่งลง
ไปนั่ง
พี่พี่
บอกฝั่งนะ
สิ่งสุดท้ายครับ แซ่บมาก
โอ้ก็เป็นแต่แฮมแท้ตัวเนี่ย
นี่แหละเด็ด
นั่งเครื่องผมขึ้นถึงลง
ซาซาเดินตรงเลย
โอ้เป็นพวกอ้วนเทียบมากเลยครับผม
ไปยังกับแย่กูต้องไปนั่งกันสี่คนน่ะนั่งกูเดี๋ยวนะ น้องต้องมี
เพิ่มพูดเลยเนี่ย
นี่ครับรวมวงกันกินเป็ด
เสื้อยี่งอถาดเลย
เอ็นเอ็นคือโดเรมอนนะเก็บเก็บกระเป๋า
เมื่อสงกรานต์ที่จะเราทุกท่านเราไปเครื่องสอบ ทุกท่านทุกท่าน
เอาท่าเนี่ย
เอาไปลองได้ไปลองได้เพลงนี้โอ้
เราเดี๋ยวเข้าไป
อย่าว่าอันนี้เราเขาป่าร้อนซื้อเลี้ยงคนเนี่ย
เออ
เอานั่งแข่งซื้อเนี่ย
เฮ้ย
เอาซื้อได้นั่งแข่งนะ
เอาหยุดเลย
โอ้ลูกแม่ค้าโชว์เองครับวันนี้เต็มที่
โอเคไปไปมันกิน
อ่าชิมชิมมาที่นี่ครับ ยืนยันความแสบจับเวลา
เฮ้ย
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน อืม
เสียไปเรื่องบอกเลย
มากครับเด้อ
นี่ครับข้าวบานเป็นปักกิ่งครับ
นวดได้ของนอก
เขาก็ต้องกินชิ้นที่มันบางๆแบบมาครับไว้ก่อนเยอะ
เรียกเรียกเรื่องเรา
นี่ละเอียดลายอ่ะ
หอม หอมเครื่องใครได้ได้สูตรนี้ครับ แนะนำ
มันจะได้กินข้าวคั่วกับว่าไหว
ได้กินพริกสดสด
แรงหอมหอม
ยันส่งถ่าย
นี่ต้องนี่ครับขอบคุณเจ้าของพื้นที่วะ
ครับผม
ส่งกลับบ้านนะครับมือ
นะครับ
เจอกันไหมสงกรานต์
ระวังเขามาครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับคุณพ่อคุณแม่ครับแล้วก็น้องๆทุกคนครับเป็นกันเองมากเลย สุดยอด
นั่งแข่งเลย
เดี๋ยวขอบเก่งทุกคนยอมรับครับ เดี๋ยวมาคลิปหน้านะครับเด้อเดี๋ยวหาเมนูใหม่ๆมาให้เบิ่งอีกครับ แซ่บมากครับ
พอแล้วพี่พอแล้วเอาป่าให้พอแล้ว
เดี๋ยวมาคลิปหน้าครับผม